แล้วมันคิดให้ไงเนี่ย มันขายให้ใครกี่บาทเนี่ย มันจะขึ้น
อันนี้ก็อยู่กับรีเบลสามล้อในตำนานนะครับ ของพี่ป๊อตนะครับ
ให้ไก่แล้วพี่ข้าวแรงเราให้ไก่
สายวิ่งเลยครับ
น้ำมันผมไม่ได้ให้นักไก่ที่
ตัวนี้300นะครับ ต่อพ่วงข้างมา ต่อระบบเกียร์มานะครับ อุปกรณ์ ครบครันเลยนะครับอันนี้รถของพี่ป๊อต
มาจากชลบุรี
สามล้อรีเบลในตำนานเลยครับวันนี้แวะมาเยือน
เออแล้วผม
มาเยือนกบินบุรีนะครับ
งั้นเราลดน้ำมัน5,000แล้วไปเอา3,000
ไม่วันนั้นแหละที่มาตังค์ที่มึงไปน่ะ3,000เงินน้านะเติม